เราอยู่ที่เมืองลำพูนนะครับ เป็นเมืองที่ เงียบๆเรียบๆง่ายๆ แต่บรรยากาศดี ตอนนี้เรานั่งอยู่ในศาลาประชาคมนะครับ ที่หน้าวัดพระธาตุหริภุญไชย แม่หญิงมานั่งกินไอติม <laughs> ลำก็ ขับรถจากเชียงใหม่มากินไอติมลำพูน เดือนมกรานะครับ ก็จะมีงานมหกรรมผ้าทอของดีเมืองลำพูนนะครับ อำเภอป่าซางนะครับ หาก ใครได้มาแวะเวียนจังหวัดลำพูนนะครับ ก็จะมีเรื่องของผ้าฝ้ายทอมือของป่าซาง หากย้อนกลับไปเมื่อ 40 กว่าปีที่แล้วนะครับ เสียงเพลงครวญหาสาวงาม ป่าซางของมนต์เมืองเหนือนะครับ ที่บอกว่าช่างเป็นดินแดนสาวงามแห่งความใฝ่ฝันของนักเดินทางที่มาเยือน ก็ยากที่จะลืมเลือนนะครับ อาณาจักรหริภุญไชยแยกกันไม่ออกระหว่างเชียงใหม่กับลำพูนนะครับ เพราะความชิดใกล้กัน อยู่ลำพูนก็เหมือนอยู่เชียงใหม่ อยู่เชียงใหม่ไปไปมามาลำพูน เรียกว่าอยู่ตรงไหนก็ไม่ต่างกันนะครับ ด้วยภาษาวัฒนธรรมที่เป็นแบบเดียวกัน แต่เวลาที่นักท่องเที่ยวนะครับ พูดถึงหากต้องการเดินทางท่องเที่ยว แน่นอนว่าเชียงใหม่ อยู่ในลำดับต้นๆ ลำพูน น้อยคนจะพูดถึงนะครับ แต่ลำพูนไม่ได้ไม่มีดีนะครับ ลำพูนก็เป็นดินแดนวัฒนธรรมที่สวยงาม วัดวาต่างๆก็มีความเก่าแก่เช่นกันกับเชียงใหม่นะครับ เราจะย้อนไปนะครับในอาณาจักรหริภุญชัยหรือว่าจังหวัดลำพูนนะครับ เป็นจังหวัดเล็กๆ แต่ ก็มีดีไม่เล็กเหมือนกันนะครับ ลำพูนนะครับจากหลักฐานแหล่งโบราณคดีบ้านวังไฮ ริมฝั่งตะวันออกของแม่น้ำกวงนะครับ ที่ตำบลเวียงยองอำเภอเมืองจังหวัดลำพูน สันนิษฐานว่านะครับพื้นที่แถบนี้นะครับมี อารยโบราณกว่า 2,000 ถึง 3,000 ปีกว่านะครับ ซึ่งกลุ่มแรกที่สร้างชุมชน เป็นบรรพชนของชาวลัวและ ชาวเมงหรือว่าชาวมอญนะครับ จุดกำเนิดของอาณาจักรหริภุญชัย ราชธานีแห่งแรกของภาคเหนือ มีอายุยาวนานถึง 1,343 ปีนะครับที่ผ่านมา โดยมีต้นแบบ วัฒนธรรมจากฝั่งลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยา อย่าเพิ่งแปลกใจนะครับว่าทำไม จึงเป็นลุ่มน้ำเจ้าพระยา เนื่องจากพระนางจามเทวีนะครับ ปฐมกษัตริย์แห่งหริภุญชัย เป็นราชธิดาของกษัตริย์ละโวในยุคนั้น จึงได้รับอิทธิพลและความเชื่อทางศาสนาและศิลปวัฒนธรรมมาไม่น้อยเช่นกัน กษัตริย์ในยุคของหริภุญชัยของราชสมบัตินะครับ ซึ่งก็มีอายุยาวนานกว่า 620 กว่าปี มีกษัตริย์รวม 50 พระองค์นะครับ ไม่เพียงแค่มีหลักฐานทางโบราณคดีเท่านั้นนะครับ แต่มีหลักฐานทางอักขระโบราณคดีอีกด้วยนะครับ นอกจากนี้ยังมีการสร้างวัดวาหลายแห่งทั้งวัดพระยืนหรือวัดอรัญญิการาม วัดดอนแก้วนะครับ ต่างมีความสำคัญ เป็นศูนย์รวมทาง ศาสนานะครับ แล้วก็เข้าสู่สมัยของพญายีบานะครับ อาณาจักรหริภุญชัยได้ตกไปอยู่ในการปกครองของพ่อขุนเมงราย มหาราชนะครับ ซึ่งรวบรวมดินแดนทางฝั่งเหนือเข้าอยู่ในอาณาจักรล้านนาทั้งหมด แล้วพระองค์ก็ย้ายศูนย์กลางปกครองไปอยู่ที่เชียงใหม่ และให้นครหริภุญชัยเป็นศูนย์กลางศาสนาแทนนะครับ จึงไม่แปลกใจเลยว่าเหตุใด พุทธสถานและประเพณีความเชื่อ ในพุทธศาสนาในลำพูน ยังคงมีความมั่นคงและต่อเนื่องมาจนถึงปัจจุบัน ในยุคสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะครับ เมืองลำพูนได้ถูกรวบรวมเข้ากับอาณาจักรไทย ช่วงนั้นเป็นยุคภาวะสงครามไม่หยุดหย่อนนะครับ จนมาถึงสมัยกรุงรัตนโกสินทร์ตอนปลาย และเป็นช่วง พม่าหรือเมียนมานะครับ ยึดครองล้านนา บ้านเมืองที่ถูกทิ้งร้าง ต่อมาพญาบุรีรัตน์หรือว่าคำฟั่นนะครับ ได้ถูกส่งมาเป็นเจ้าเมืองลำพูน ได้อพยพชาวยอง ให้มาตั้งรกรากสร้างบ้านเมืองใหม่ แถบริมแม่น้ำกวงนะครับ น้ำปิงน้ำทาจนถึงยุคปัจจุบัน ที่นี่ก็โคมเป็นแสนๆดวงนะครับ ห้อยสวยงามตระการตาอยู่ที่ลำพูน ก็ช่วงนี้เป็นช่วงเช้านะครับแดดก็ไม่ร้อนมาก ก็จะเห็นว่าผู้คนเริ่มทยอยกันเข้ามานะครับ ก็มาได้ทั้งกลางวันและกลางคืนนะครับ ที่ ตรงนี้ก็จะเป็นเทศกาลโคมแสนดวงที่เมืองลำพูนนะครับ ก็เชิญร่วมเป็นเจ้าภาพบูชาโคมและแขวนโคมนะครับ ถวายองค์พระธาตุเจ้าหริภุญชัย ในเทศกาลเดือนยี่เป็งนี้นะครับ งานก็มีตั้งแต่ 25 กันยายนนะครับ ถึง 8 พฤศจิกา จึงมีคำขวัญว่า พระธาตุเด่น พระรอดขัง ลำไยดัง กระเทียมดี ประเพณีงาม จามเทวี ศรีหริภุญชัย พระธาตุหริภุญชัยนะครับ พระธาตุคู่บ้านคู่เมืองของลำพูนมายาวนาน และยังมีพระรอดวัด มหาวันนะครับ สุดยอดพระเครื่องพระเบญจภาคี อลังการโคมหลากสีที่วัดพระธาตุหริภุญชัยนะครับ เทศกาลโคมแสนดวงลำพูน เพื่อเป็นการถวายพุทธบูชานะครับ เป็นส่วนหนึ่งและสีสันของประเพณีลอยกระทงหรือยี่เป็งที่สืบทอดกันมายาวนานนะครับ จนเป็นที่รู้จักของนักท่องเที่ยว การถวายโคมแสนดวงจัดทำขึ้นเพื่อถวายเป็นพุทธบูชานะครับ ต่อองค์พระธาตุเจ้าหริภุญชัย และเคารพสักการะ พระนางจามเทวี ปฐมกษัตริย์แห่งลำพูน เมื่อถึงเทศกาลยี่เป็งของชาวล้านนานะครับ จะนิยมประดับตกแต่งบ้านเรือนให้สวยงามด้วยการจุดผางประทีป หรือประดับโคมให้สว่างสดใส ตลอดช่วงเทศกาล ทางนี้นะครับ ชาวล้านนาเชื่อว่าการทำโคมเป็นการบูชาพระพุทธเจ้า ที่ประทับบนสวงสวรรค์ และแสงประทีปจากโคมจะช่วยส่องประกาย ให้มีชีวิตความเจริญรุ่งเรืองอยู่เย็นเป็นสุข นักท่องเที่ยวนะครับสามารถบูชาโคมและเขียนชื่อ เขียนข้อความอธิษฐานลงบนโคมนะครับ แล้วนำไปแขวนตามจุดที่ทางวัดจัดเตรียมไว้ให้ รวมทั้งเป็นการสะเดาะเคราะห์ตามความเชื่อของชาวล้านนา โคมแสนดวงเมืองลำพูน ยังเป็นสัญลักษณ์แสดงถึงความสวยงามและศรัทธาของคนลำพูน วัดพระธาตุหริภุญชัยนะครับ เป็นองค์พระธาตุประจำปีเกิดคนที่เกิดปีละกา ก็เลือกเดินทางนะครับ มากราบไหว้ เดิมทีนะครับ เป็นพระราชวัง ของพระเจ้าอาทิตราช กษัตริย์ผู้ครองอาณาจักรนครหริภุญชัยองค์ที่ 33 นะครับ ต่อจากพระนางจามเทวี บริเวณกำแพงพระราชวังแบ่งเป็น2ชั้นนะครับ มีชั้นนอกและชั้นใน ในการต่อมาภายหลังนะครับ พระเจ้าอาทิตราชได้ถวายพระราชวังของพระองค์ให้เป็น สังฆารามนะครับ แล้วรื้อกำแพงชั้นนอกออก ปั้นสิงห์คู่ไว้ซุ้มประตูด้านทิศตะวันออก ในตามคติโบราณของทางเหนือนะครับ ซึ่งจะนิยมสร้างสิงห์หน้าวัด วัดพระธาตุหริภุญชัย จึงมีกำแพงสองชั้นตามรูปลักษณ์ของพระราชวังเดิมของพระเจ้าอาทิตราช โดยรวมนะครับการเดินทางมาลำพูนจะได้พบเห็นความเป็นอยู่ที่เรียบง่าย จากสภาพของอาคารบ้านเรือนนะครับ ยังเป็น บ้านเรือนในแบบสมัยก่อน ก็จะมีอาคารพาณิชย์อยู่บ้างนะครับ แต่ก็ยังคงมีลักษณะที่เรียบง่าย เป็นอีกจังหวัดหนึ่งนะครับสำหรับการเดินทางท่องเที่ยว ชมความเก่าแก่ของบ้านเมืองที่ไม่ไกลจากเชียงใหม่ ไปที่โรงคั่วกาแฟก็ได้ เผื่อมีอาหารกิน เราจะออกไปนอกวัดแล้วนะครับ ตอนนี้เราจะหาของกินกัน กินผัดกะเพรา ตอนนี้เราจะมากินอาหารเป็นร้านกาแฟกาสลองชากาแฟ โอเค ร้านสวยมีตุงด้วย ก็คือบรรยากาศ ที่ร้านอาหาร นี่ก็คือเมนูไข่ดาวอร่อยอร่อยข้างหน้าวัด อันนี้เป็นร้านขายกะเพราไข่ดาวชื่อกาสลองนะครับ ได้เยอะมาก รสชาติดี เมียว มาเร็ว มาเร็ว เมียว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 อันนี้มา เมียว เมียว บ้านอยู่ไหนบ้านอยู่นี่เหรอ บ้านอยู่นี่เหรอครับ เมียว เมียว มานี่มา เมียว เมียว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  เมียว จ๊ะเอ๋ เมียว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  เมียว เมียว เมียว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  จ๊ะเอ๋ เชอเหรอเชอเหรอเมา เมาเมา ตรงนี้ก็เป็นส่วนที่อยู่หน้าวัดนะครับ ก็จะมีร้านขายโคมขาย ของ ประดับนะครับ อยู่ที่ข้างวัด ก็จะมีโคมห้อยสวยๆนะครับ เราก็เลยมาหยุดถ่ายรูปกันตรงนี้ โคมสวยมากเลย แก่นจะได้บ่ฮู้เนาะ เพิ่นมีขายอย่างอื่นแต่นะขายกระเป๋าตัว ตัวนี้ก็เป็นร้านขายของที่ระลึกของฝากนะครับ เป็นกระเป๋า สวยๆงั้นเลยนะครับ มีโคม โคมอันเล็กอันใหญ่ก็มี
อ๋ออันนี้สองห้าเจ้า ร้านวาสนากระจูดก็ได้
ร้านวาสนากระจูดนะครับ ใครที่สนใจนะครับอยู่ข้างวัดนะครับ
ค่ะ
ก็มีโคม มี
ค่ะ
กระจูดนะครับ
ค่ะกระเป๋ากระจูด
กระเป๋ากระจูด
ค่ะ
เป็นของชาวบ้านทำเหรอครับ
แล้วก็มี ค่ะเป็นของชาวบ้านอันนี้เป็นสินค้าเขาเรียกว่างาน handmade
ครับ
ค่ะ
เชิญชวนได้นะครับ ใครสนใจที่จะมาอุดหนุน
ค่ะอันนี้เขาเรียกว่าตุง
อันนี้เป็นตุงนะครับ เป็นผ้า
ค่ะตุงผ้าค่ะ
ทอนะครับ
ค่ะ อันนี้เป็นโคม
อันนี้ เป็นโคม
ค่ะ
เอาไปจุดช่วงลอยกระทงนะครับเชิญชวนได้นะครับ
ใช่ค่ะ
อยู่ข้างวัดใครสนใจก็มาอุดหนุนได้นะครับ สินค้าพื้นถิ่นนะครับ มีเสื่อกระจูดนะครับ สวยงามมากครับ
เป็นนางแบบนะคะ
กระเป๋ากระจูดถือให้หน่อยนะครับ
เป็นนางแบบให้หน่อยนะคะ
เป็นนางแบบให้นะครับ ชื่อร้านวาสนานะครับ อยู่ที่ลำพูนนะครับ ก็จะมี กระเป๋า ของฝาก มีหลายอย่างนะครับ
ค่ะมีด้วยนะคะ
นี่อันนี้ใบนี้สวย ใบนี้สวย
ใบนี้สวยค่ะค่ะ
ใบนี้สวยมากเลย อันนี้ราคาเท่าไหร่ครับเนี่ย
อันนี้650ค่ะ
อ๋อไม่แพง สวยสวย
ค่ะ
มีภาพปะข้างบนสวย
ค่ะ
เป็นงานแฮนด์เมดนะครับ 600 บาท ราคาไม่แพงนะครับ นางแบบถือ action หน่อย
อันนี้ก็สวยนะคะ โอ้ อันนี้ก็งามก็สวย
สวยงามมาก
ค่ะ
อุดหนุนกันได้นะครับ ร้านวาสนาที่ลำพูนนะครับ
วาสนา
ร้านกระเป๋าวาสนานะครับ
วาสนากระเป๋ากระจูดค่ะ
กระเป๋ากระจูด คนขายใจดี
ข้างวัดพระธาตุหริภุญไชยอยู่ฝั่งทิศตะวันตกค่ะ
ฝั่งทิศตะวันตกของวัดนะครับ เปิดทุกวันนะครับ
เปิดทุกวันเลยค่ะ ตั้งแต่9 โมงเช้าจนถึง1 ทุ่มค่ะ
เปิดทุกวัน 9 โมงเช้าถึง 1 ทุ่ม
ค่ะ
รับทรัพย์อย่างเดียวทั้งวันเลยนะครับ
<laughs> เชิญนะคะ
<laughs> ขอให้รวย ขอให้รวยนะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
อ้าว
สวยๆงามๆ
นี่นางแบบมาตั้งใจมาถ่ายรูป ก็เลยได้ถ่ายกระเป๋าให้ด้วยนะครับ
ค่ะ
ก็ติดตามกันได้นะครับ ที่ร้านวาสนาลำพูนนะครับ วาสนา
กระเป๋ากระจูด
กระเป๋ากระจูดนะครับ
แล้วก็มีโคมด้วย
มีหลายอย่างเนาะครับเนาะ
ค่ะของฝากตามเทศกาลนะคะ
ครับ มีของตามเทศกาลนะครับ อุดหนุนกันได้ที่ลำพูนนะครับ ไม้เก่าๆอยู่นะครับ เป็นบ้านฉลุลายสวยมากเลยนะครับ
มาเที่ยวจังหวัดลำพูนเราก็เดินเที่ยวรอบๆบรรยากาศของจังหวัดลำพูนนะครับ
โอ้ หาดูยากครับ
ก็ยังมีสถานที่ท่องเที่ยวอีกหลายแห่ง วันนี้
เป็นบ้านที่
เรานะครับได้มาเดินเที่ยวรอบๆบริเวณข้างๆวัด
สวยงามจริง
ได้มาพบเห็นวิถีชีวิต
เป็นไม้ฉลุ
ก็เลยได้ช่วยแนะนำสินค้า
แล้วก็มีฝาเป็นแป้นเกล็ดนะครับ
ของชาวบ้านที่อยู่ใกล้ๆบริเวณที่วัดนี้นะครับ
สวยอยู่ที่ถนนชัยมงคลนะครับ
ก็อุดหนุนกันได้นะครับ
ส่วนถนนที่อยู่ด้านหน้าวัดนะครับ ก็จะเห็นว่ามีบรรยากาศที่ร่มรื่นด้วยต้นสำฉาขนาดใหญ่ แล้วก็จะมีโคมห้อยอยู่นะครับ มาเมืองลำพูนก็ต้องแวะมาที่วัดพระธาตุหริภุญชัยนะครับ
ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมบันทึกการเดินทางแบกกล้องท่องฝันก็อย่าลืมนะครับกดติดตามเรื่องราวของเรา
มีร้านขายของไส้อั่วก็มีนะครับ ของกินข้างวัดก็มี
ก็จะมี สถานที่ท่องเที่ยวต่างๆนะครับ มาให้คุณผู้ชมได้ชม ขอขอบคุณทุกท่านครับ
จันทา จะเฝ้าคอย จะเคียงผูกพัน สัญญาหักมั่นและซื่อตรง